ก็จะมาสอนการทำใบกำกับภาษีขายสดนะคะ กดที่ 3 ขีด เมนูเลยค่ะ เลือกใบกำกับภาษีขายสดนะคะ กดบวกเพื่อเพิ่มเอกสารค่ะ ค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ วันที่นะคะเราสามารถเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ใบเสนอราคานะคะ เราไม่มีนะคะใบเสนอราคา ต่อไปเรามาเลือก ร้านนะคะ ที่เราต้องการซื้อสินค้านะคะ พอเลือกแล้วก็กดเลือกเพิ่มสินค้าค่ะ เลือก1นะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะกดเพิ่มหรือว่าเราจะสแกน QR code ก็ได้เลยนะคะหลังจากนั้นเรามาเช็คยอดเงินค่ะ ค่ะ แล้วก็เรามาเลือกรายการชำระนะคะ ในกรณีเราเลือกชำระเป็นเงินสดนะคะ ก็ใส่ยอดจำนวนเงินเข้าไปค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็กดติ๊กถูก ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเอกสารนะคะ ต่อไปเรามาดูการ พิมพ์ใบกำกับนะคะ ก็จะเป็น อุ๊ย ขออภัยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นั่นเองค่ะ